รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับออยและรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรเช่นเคยนะคะในช่วงเวลา หกนาฬิกาแบบนี้ค่ะแน่นอนออยมีสาระความรู้ทางการเกษตรเนี่ยนะคะส่งตรงไปให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงลำไยนะคะลำไยก็ถือเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศชนิดหนึ่งที่นิยมบริโภคทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพราะว่ามีรสชาติหวานหอมอร่อยนะคะแล้วก็ยังเป็นผลไม้ที่มีศักยภาพในการส่งออกค่อนข้างสูงด้วยแต่ว่าในบางปีเนี่ยนะคะผลผลิตลำไยนั้นล้นตลาดพี่น้องเกษตรกรเองก็ต้องประสบปัญหากับการจัดการลำไยสำหรับบริโภคสดค่ะแต่ก็ยังมีแนวทางหนึ่งนะคะที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ค่ะนั่นก็คือการนำลำไยนั้นมาแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะวันนี้นะคะคุณกบนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามการวิจัยและพัฒนาเครื่องอบแห้งลำไยทั้งเปลือกระดับเกษตรกรในช่วงเกษตรสนทนาค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมครับขึ้นเหนือเลยทีเดียวครับมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่นพบุรีศรีนครพิงค์หรือว่าเวียงพิงค์นะครับของพ่อขุนเมงรายมหาราชในอดีตเป็นเมืองที่รวบรวมนะครับในเรื่องของศิลปกรรมโบราณวัตถุตลอดจนนะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมของล้านนาไทยไว้เป็นอย่างดีทีเดียวครับอีกทั้งนะครับยังมีในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาและผืนป่าครับ อิ่มบุญอิ่มตานะครับกับวิวทิวทัศน์และบรรยากาศอันแสนสบายกันไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้ครับและติดตามการวิจัยและพัฒนาเครื่องอบแห้งลำไยทั้งเปลือกระดับเกษตรกรที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เครื่องอบแห้งลำไยนะครับที่ทางศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่ที่คิดค้นขึ้นนะฮะเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับลำไยเนี่ยนะครับผลผลิตที่ออกมาแต่ละปีประมาณ ห้าแสน ตันนะครับมีพื้นที่ปลูกเกือบหนึ่งล้านไร่นะครับเราจะขายสดได้ประมาณแค่ประมาณ
อืม
สองแสน กว่าตันเท่านั้น
ครับ
นะครับที่เหลือประมาณ สามแสน ตันเนี่ย ทำยังไงจะยืดอายุการขายได้นั่นก็คือต้องการทำการอบแห้งนะครับในส่วนของการอบแห้งเนี่ยนะครับ แบบเดิมเนี่ยเกษตรกรใช้ตู้อบแบบกระบะซึ่งวิธีการอบก็คือเป่าลมร้อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ
ครับ
แล้วจะต้องมีการพลิกกลับลำไยในระหว่างการอบแห้ง สองถึงสามครั้งนะครับดังนั้นในระหว่างการพลิกกลับเนี่ย
อืม อืม ครับ
ลำไยเมื่อโดนความร้อนผลมันจะนิ่มนะครับ ประกอบกับการพลิกกลับจะต้องใช้แรงงานคนนะครับ
ครับ
ทำให้ผลลำไยมีการแตกการบุบในระหว่างการพลิกกลับได้นะครับจึงเป็นที่มาว่าทำอย่างไรเราจะไม่ต้องไม่ต้องพลิกกลับลำไยนะครับ
อืม อืม
เราทำการพลิกกลับลมร้อนแทนนะครับทำให้ลำไยคุณภาพหลังการอบแห้งดีกว่าแบบเดิมครับ
ครับ แล้วลักษณะการทำงานของเครื่องที่ศูนย์วิจัยได้คิดค้นขึ้นมานะมีการทำงานยังไงบ้างครับ
หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับจะแบ่งการทำงานออกเป็นสาม สามขั้นตอนนะครับด้วยกันคือเอ่อมีการเป่าลมจากข้างล่างนะครับขึ้นข้างบนโดยมีส่วนประกอบก็คือ
ครับ
เอ่อชุดสลับทิศทางลมร้อนนะครับชุดฝาครอบกระบะและก็ชุดกระจายลมร้อนนะครับ
ครับ อืม
หลักการทำงานก็คือเป่าลมร้อนจาก ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับสลับกับปรับเป่าจากข้างบนลงข้างล่าง
แล้วอุปกรณ์ในการติดตั้งเครื่องนะครับมีอะไรบ้างครับ
ประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆด้วยกันก็คือหนึ่งชุดสลับทิศทางลมร้อนซึ่งอยู่ข้างหน้านะครับตัวที่สองก็คือชุดฝาครอบกระบะนะครับครอบเพื่อที่จะกันให้ความร้อนนะครับอบอยู่ข้างในได้รักษาอุณหภูมิได้นิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่สามก็คือหัวใจสำคัญคือเรื่องของชุดกระจายลมร้อนนะครับชุดนี้มีการออกแบบให้ปรับปริมาณลมร้อนได้นะครับทำให้ลมร้อนกระจายได้ทั่วถึงทั้งกระบะส่งผลให้ลำไยอบแห้งเนี่ยแห้งทั้งกระบะนะครับ
แล้วเครื่องอบแห้งลำไยนะครับแบบเดิมกับแบบใหม่นี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
แบบเดิมเนี่ยเขาจะเป่าจากข้างล่างขึ้นข้างบนเท่านั้นนะครับเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยเขาจะต้องมีการพลิกกลับลำไยจากบนลงล่างนะครับต้องใช้แรงงาน สองถึงสาม คนในการพลิกกลับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับในกรณีของการพลิกกลับจะทำให้ลำไยมีการแตกการบุบเพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่องที่ได้ออกแบบและพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับใช้คนทำงานให้คนเดียวนะครับเปิดวาล์ว กับลมร้อนจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะครับสามารถทำงานได้คนเดียวลดแรงงานนะครับช่วยให้คุณภาพของลำไยหลังการอบแห้งดีขึ้น
แล้วเครื่องอบแห้งลำไยแบบสลับทิศทางลมนะครับมีข้อจำกัดในเรื่องของอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือเรื่องของปริมาณการอบนะครับซึ่งเขาอบได้แค่ประมาณ สองพัน กิโลกรัมต่อเตานะครับในส่วนข้อจำกัดตัวอื่นก็เกษตรกรต้องเรียนรู้การใช้เครื่องการเปิดวาล์วปิดวาล์ว
และอย่างเครื่องใหม่ที่ทำการคิดค้นแบบนี้นะฮะสามารถนำไปติดตั้งกับเครื่องเก่าได้เลยปะครับ
เครื่อง เดิมเนี่ยมีอยู่ทั่วทั้งเขตภาคเหนือประมาณ สองหมื่น เครื่องนะครับซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมของเกษตรกรนะครับเราสามารถที่จะพัฒนานะครับโดยใส่ชุดฝาครอบกระบะชุดสลับทิศทางลมร้อนแล้วก็ชุดกระจายลมร้อนสามารถเสริมต่อเข้าไปได้เลยกับเครื่องเดิมที่มีอยู่แล้วเกษตรกรไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องใหม่เพียงแต่เสริมอุปกรณ์บางอย่างเข้าไป
ครับ ครับ
เครื่องก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วตอนนี้ครับมีการเผยแพร่สู่พี่น้องเกษตรกรแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้เผยแพร่ไปสู่พี่น้องเกษตรกรในเขตของจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนนะครับปีนี้ก็เอาลงไปเผยแพร่เจ็ดกลุ่มนะครับ
กระซิบนิดนึงครับราคาสูงไหมครับ
ราคาของเครื่องเนี่ยต้นแบบเครื่องของเกษตรกรเนี่ยมีราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเราก็เสริมอุปกรณ์ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับสามอย่างเนี่ยก็เพิ่มอีกไม่เกิน สองหมื่น นะครับ เบ็ดเสร็จราคาของเครื่องอบตัวนี้เนี่ยนะครับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อืมครับถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับสามารถติดต่อได้จากที่ไหนบ้างครับ
หลักๆเลยก็มาติดต่อที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับผมก็จะแนะนำวิธีการสร้างหรือว่ามีช่างอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วสามารถที่จะมาขอแบบพิมพ์เขียวเราไปสร้างได้หรืออยากจะสร้างผมก็จะแนะนำร้านที่ สร้างแล้วมีประสิทธิภาพให้ได้นะครับ
เอาละครับท้ายนี้ครับเดี๋ยวให้ท่านผอ.นะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยครับ
เครื่องอบลำไยตัวนี้นะครับช่วยลดต้นทุนในการผลิตนะครับเรื่องของพลังงานเรื่องของแรงงานคนนะครับนอกจากจะอบลำไยได้แล้วนะครับเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะอบพืชผลตามฤดูกาลได้นะครับเช่นมะขามป้อมนะครับ มะม่วงนะครับหรือว่าพืชอื่นๆนะครับเราสามารถปรับที่ปรับไปอบได้นะครับ
เอาละครับและในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณสนองอมเลิกผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถึงประสิทธิภาพของเครื่องอบแห้งลำไยทั้งเปลือกระดับเกษตรกรนะครับที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่นั้นได้คิดค้นแล้วก็เผยแพร่สู่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ครับผมมีนัดนะฮะกับคุณมานพแสนสุเนตรครับตัวแทนของเกษตรกรนะครับจะมาบอกเล่ารายละเอียดให้กับเราได้ทราบกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่มานพครับรู้จักเครื่องชนิดนี้ได้อย่างไรครับ
ก็ตอนนั้นทางศูนย์มาเปิดอบรมที่อบตครับก็เลยไปดูและเกิดความสนใจครับรู้จากวิธีการทำงานแล้วก็แบบที่เขาแนะนำมาแล้วก็สนใจที่จะนำมาใช้งาน
ครับ ทำไมพี่มานพถึงสนใจเครื่องอบแห้งลำไยที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่นั้นคิดค้นขึ้นมาครับ
เพราะว่ามันต่างจากระบบที่เคยใช้มาครับแล้วก็มัน ไม่ต้องเปลืองแรงงานในการที่จะต้องไปกลับผลผลิตที่เราอบอยู่ซึ่งมันมีน้ำหนัก มากและต้องใช้เวลาด้วยครับ
ก่อนที่พี่มานพจะมาใช้เครื่องนี้นะครับในสมัยตอนแรกๆเลยพี่มานพใช้เครื่องแบบไหนครับ
เดิมทีนี่จะเป็นการกลับแบบโดยใช้มือครับโดยใช้พลั่วหรือใช้ไอ้พวกพลาสติกแกลลอนตัดตัดเป็นแบบปลาฉลามหรือเอาตักใส่ตะกร้านะครับใช้เวลาแล้วก็ต้องมีแรงงานเข้ามาช่วยอีกครับ
แล้วเครื่องแบบเก่านี้มีผลเสียอะไรบ้างครับ
ผลเสียคือเวลาเรากลับโดยใช้มือหรือใช้ลอกพวกนี้มันจะทำให้เกิดผลผลิต ไอ้ลูกลำไยนี่มันจะบุบครับ
และอย่างเครื่องแบบใหม่นะครับที่พี่มานพเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้แล้วนะครับมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ย่นระยะเวลาในการที่ว่าเราอบแล้วก็ไม่ต้องมีค่าแรงเพิ่มในตัวนี้แล้วก็มันแบบค่าเชื้อเพลิงอะไรมันก็ได้ได้ได้สัดส่วนขึ้นมาอีกครับประหยัดขึ้นมาอีกครับ
และนี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นคำยืนยันจากพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่ใช้เครื่องแบบนี้โดยตรงครับและในวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณมานพแสนสุเนตรครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับเครื่องอบแห้งลำไยทั้งเปลือกระดับเกษตรกรนะครับที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่นั้นได้คิดค้นและก็เผยแพร่สู่พี่น้องเกษตรกรเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าและสามารถนะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและประเทศชาติได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับนอกจากนี้ครับยังเป็นการรองรับนะครับผลิตผลลำไยนะครับในช่วงที่มีปริมาณมากในช่วงฤดูการผลิตนั่นเองครับ